สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคนยามเช้าๆบรรยากาศช่วงเช้าๆเลยพี่น้องตอนนี้ก็เจ็ดโมงละ นี่เจ็ดโมงแต่ว่าตื่นแต่เช้าๆเลยพี่น้องตื่นแต่ตีสี่ครึ่ง ตื่นมาแล้วก็นอนบ่หลับเลย แล้วก็รอให้มันแจ้ง จะได้ลุกออกมาข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ สิอันนะ อันนี้อุ่นข้าวเย็นเด้อพี่น้องเด้อ อุ่นข้าวเย็นแล้วก็สิทอดซี้นแดดเดียวที่เฮ็ดไว้เมื่อวานนี่แหละ ทอดให้เด็กน้อยกินมานากับน้องเมฆเด้อพี่น้อง เบิ่งงัวพี่น้อง งัวมัน <laughs> ไต่ขึ้นหัวมากินหญ้า งัวพันธุ์ ฮ่าน่าน่าน่าเพิ่นเห็นแล้ว เฮ้ย เฮ้ย แดง แดงแดง ตัวมันแดงก็เลยเอิ้นไปเลยอ้าวญาติแล้ว อ้าวญาติแล้ว ญาติแล้ว มาเด้อกินข้าวกับบักหลาเด้อบัดนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ทอดซีนพี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่ลุงอยากหัวมาถืออันกล้องไม่แม่ มันรู้จักไหมพี่น้อง
ถือกล้องมาให้แม่ถ่ายคลิปเพิ่นยามมื้อเช้าให้พ่อเบิ่ง
เออ
ให้พ่อเบิ่งกินข้าวเนาะ
เอ๊ะมันยิ้มมันพี่น้องก็ตั้งเลยมา
นั่งอยู่ลุ่มก็ลูก
นั่งลุงกันอยู่ลำไยก็มีความสุขอะไรยิ้มแย้มแจ่มใส เห็นเพิ่นอยู่กับยาย
อยู่ในอีแม่แล้วเราจังบังคับกินข้าวแม่
เออ
อยู่ในแม่แม่บอกบ่ค่อยอันนั้นปานใด กินข้าว บ่ได้จงให้เอื้อยเลยนี่ บักหลากินบ่เบิด
คือว่าตื่นมากินข้าวดีเนาะ น้องเมฆนี่พี่น้อง
กินข้าวกินผลไม้กินน้ำส้ม
แข็งแรง เออ พ่อผิวมันดีเนาะกินผลไม้ก็กินดี
กินข้าวต้มขนม เค้กก็มักเค้กนี่ขนมเค้กก็มัก
เออ
สิได้ไปซื้อขนมเค้กมาให้ไว้ให้เพิ่นกินก่อน
อันคือไอ้ซื้อมาวันเนี่ย
อืมน้องมน
แบบนั้นมันหมักเออมันอ่อน
ให้น้องมนพาไปจะจะออกข้างนอกอยู่บ่มื้อนี้
เอา ไปกันไปให้ไปไสกับภาพไปได้ เออมันได้กับเอี้ยเจ้ากับภาพไปเลย
ไปซื้อกับข้าวกับน้ำให้
เออไม่
น้องเมฆพี่น้องเอ้ยซื้อนมซื้อเนย
เออ
มานั่งนี่มานั่งนี่ให้ป้าลุงเบิ่งนั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ป้านั่นให้แม่ตั้งกล้องถือโทรศัพท์มาให้แม่เอ้า
<laughs> กินกินกินแล้วล่ะ
อ้ำ อืม
เออ
อ้ำกินให้ป้าลุงเบิ่งป้าลุงสิชื่นใจผู้เขาหักเขาแพงเจ้าน่ะ
อืม
บักได้บักบักหลาได้ค่าขนมเลยเด้นี่
<laughs>
อืม มีป้ามันโอนเงินให้เลย
เออเตี้ย
อืมได้ค่าขนมซื้อนมซื้อ แนวอยากแนวกินให้น้องเมฆเด้อขอมกขอบใจหลายๆค่ะ
อืมขอบใจแทนหลานนะพี่น้อง
บ่อยาก บ่อยากเอ่ยชื่อเสียงเรื่องนามเพิ่นดอกพี่น้อง
เออ
มกขอบใจ เพิ่นก็ทักมาเนาะ ซื้อนมซื้อกระต้มขนมให้ลูกเด้อเพิ่นว่า
อืม
เห็นน้องเมฆกินดีหั่นแหละ
เราเห็นน้องเมฆแล้วกินยังก็เป็นตาแซ่บ
มาลูกมา
<laughs> ให้กำลังใจ
กินนี่แหละนี่อยู่เพื่อนป้า ป้าพากินหยังก็กินน้องเมฆเนาะ กินได้สามคำแล้วนี่
เลี้ยงง่าย
ทอดนี่ก็กิน กับไข่ทอดนะกินดีๆนะไข่ทอดนะ
อืม
อืมไข่ทอดปลา
ไข่ต้ม
ปลานะเพิ่นบ่ค่อยกินเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เคยซื้อมาหลายเถื่อแล้วปิ้งปลาดุกบ่ปิ้งปลานิ่นบ่สิ
อืมเพิ่นบ่ค่อยมากินปลา
บ่ค่อยกินปลาปานใด สิกินแต่กินส่วนหางมัน อืม
<laughs>
ส่วนหางแบบส่วนเป็นขี้เป็นเอียงมันเขาเอิ้นเอียง เป็นอันนั้นนะเวลาเขาทอดมันกรอบๆยำกรอบกรอบกรอบเราสิกินมัน
เออ
ตื่นมาแล้วกินข้าวเราได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าซะบ่คือบ้านคือเมืองหมู่ได้นี่ได้
อืมดีแล้วล่ะข้าวเช้าดีที่สุด
ตื่นมาแล้วใส่ข้าวโลด
อืม
ป้อนข้าวก่อน อยู่เฮือนแล้วเพิ่นตื่นมาเพิ่นต้องได้ปั้นข้าวคันแม่นนึ่งข้าวนึ่งข้าวสุกคือว่าบ่ได้เฮ็ดกับข้าวทอดไข่บ่ทันบ่หรือว่าบ่มีแนวกินหั้นนะ
ตูนเลย
ข้าวโหยเกลือปั้นกัดเลยหน่วยหน่วยหน่วย
เออขอจะได้กิน
อืม
แล้วมันเลี้ยงง่ายนะวันเลย
ถ้าแม่นว่านึ่งข้าวสุกแล้วยังบ่ทันมีแนวกินข้าวโหยใส่เกลือแล้วก็ยื่นใส่มือเราเรากินเด้อคันเราอยู่นำซุมืเจ้าอะนะ
อ ม
เราบ่ได้ยากฮอดแนวกินดอกบ่มีแนวกินก็ได้ขอแต่ข้าวโหยเกลือให้เราเราก็กิน
นี่ขมอนมันก็จะหาไปให้ แต่ว่าให้ร้านเราหิวหรอก อันลูกเล่าบ่กินให้เล่าซื่อๆจักหยังก็บ่กิน คือตัวเห็นนั่นล่ะคนเลยปิ้งซีนแบบนี้หอมๆนี่อย่าคิดเด้อว่าเอาใส่ปากสิกินเนี่ย
อืมที่ต้องกินในแนวนี้เนาะแซ่บๆนี่ซีนเนาะ
เออ ตายหัวแล่นๆนั่นแหละ
อู้อู้อู้อย่าลูก
โอ้มันตำกล้องแม่เดี๋ยวมันตำ
มานี่มา มันเคยเด้
เออ
กินข้าวตั้งแต่อันปีกัว ปีกัวนี่ อ่าปีกัวเกือบสองปีนะเขาเม็ดเลยได้เขาเห็ด
เออ
อืม
มันมันแบบว่ามันลึงอ่ะลำไส้ลำหยังเขาก็ปรับตัวได้เขาเคยกิน
เขาเม็ดเขาก็เห็ดนั่นนี่เลยนะ
อืม
เพื่อเขาก็ย่ำย่ำใส่กับซีนนี่แหละ
เออผู้เฒ่าบ้านเฮามันก็จั่งซี้แหล้วเฮาแต่น้อยพ่อแม่มันก็เลี้ยงแบบนี้แหละ
เออย่ำได้ ย่ำเข่าใส่กับซีนย่ำขี้แขวแม่นี่แหละอืม
อืม แม่น โอ้ยมีซุมื้อนี่ล่ะเด็กน้อยกินนมแต่กี้เราก็กินแต่ข้าวนั่นล่ะ
กิน เดี๋ยว เอฟ ซี ว่าว่าอย่าย้ำว่าซีนนี่ให้เอาสากกระเบื้อทุบๆๆเอาเพิ่นว่า
เอ้าคันบ่อยากหยำความหมาย บางทีเพิ่นก็ว่าย้านว่าขี้เกียจแม่หรือว่าอิหยังที่มันเข้าไปในเออ
เออสกปรก
อ่าเว้าตรงๆเนาะแม่นบ่ล่ะ
แม่นเลย
เออเพิ่นก็ย้านว่ามันมีแนวบ่ดีคือสมัยแต่กี้ผู้เฒ่าเราเพิ่นต้องยำหมากพู้นตั่วเนาะแต่กี้เนาะ
อืม อืม
แต่ว่ามันก็แม่นอีหลีแหละมันก็บ่ดีจากปากสู่ปากก็แม่นอีหลี
มาลูกมา มานี่มานั่งนี่กินนั่งกินดีๆสุอย่างไปอย่างมา นี่เพิ่นได้หาเอาโทรศัพท์มานี่ให้
แม่นเพิ่นเห็นว่าแต่แม่เอาอันข้าวกับนี้มาเพิ่นเพิ่นรู้จักแหมเพิ่นรู้
อืม อืมจับโทรศัพท์มายืนให้แม่ถ่ายคลิป
เออ
ของเราบ่เว้าซื่อ
รู้แต่ประมวลบอกให้ใส่เสื้อผ้าก็ยังรู้จักยกขายกแข้งใส่ อันคนบ่รู้มันสิรู้จักเฮ็ดแม่นบ่ล่ะ
ๆจะกินจะคำเลยพี่น้องนับดู
อืม สมมุติว่าเอาขามานี่ใส่ส้งน่ะ
อืม
มันก็ยังยกขาขึ้นใส่กางเกง
ยก
แม่เพียงแต่ว่า
ใส่แพมเพิร์สให้คือกันยามเรานอนแล้วก็ยกก้นขึ้น
เออแม่นคันคนมันบ่รู้มันมันบ่จักว่าจิตกิริยากับเราดอก
อืม มามาลูกมา
เพียงแต่เขาบ่อยากเว้าเขา
มา
บ่ทันได้ฮอดยามเขา
ให้ป้าลุงเบิ่งกินข้าวหลายเลยจะค่ำนี่แต่แม่แม่ไปซื้อขนมเค้กให้
อืม
ข้าวต้มขนมมาไว้กินกับเอื้อย กินกับมะนาว
กินก็กินหลายเด้อพี่น้องหลายคำเลยนี่
อืมเอื้อยนั่นขนมเค้กก็กินน้อยเดียวน้องฟาดปึ๊ดพี่น้องเลย
เออ กินแต่อันนั้น
โอ้
กินแต่อันแดงๆมันแหมอิหยังก่อนของหวานมันน่ะนะอืม
มานากินน้อยเดียวสิ่งที่โตรักที่สุดคือแค่แต่นมแค่นั้น
เออ ตัวหลักเลยขาดบ่ได้นม
ข้าวต้มนมเนยยังเรา
แต่น้องเมฆนี่เพิ่นบ่ได้สนอัน อันน้ำ
ญาติแต่บ่ทันเอื้อย
อัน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  อันขนมมันเลยได้โตขนมมันน่ะนะ
เรากินอยู่ อืม
<laughs> อยากว่า
จักสิเฮ็ดอะไรเฮ้ยเรากินหลายมั้ง
แม่นเรากินแซ่บมันดีเป็นผลดีต่อตัวเขาเอง
อืม เรากินหลายเนี่ยนี่แหละพี่น้อง บักหลาคนเก่งกินหลายเนาะ
เอ๊ะมันดีใจมันดี
ปลามนสิดูป้อนอยู่บ่นี่ปลามนดูลุงเผ็ดดูป้อนบ่
ว่าควรจะกินเนาะแม่สิกินในบ่ลุงไปเฮ็ดซีนแห้งไว้ให้ <laughs> แต่ละมื้อสิกินบ่นั่นล่ะ พาเอี้ยกินเด้อ
สิ้นแห้ง
อืมขอแต่เอี้ยแต่เอี้ยคันมันเห็นแล้วมันอาจสิกินได้ก็บ่แน่เด้อดอก
อืม สิ้นแห้งไข่ทอดกินง่ายๆอยู่ดอก
เออ เพราะลุงก็เป็นคนมักซีนคือกันอยู่แล้ว
อาหารเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย
อืม ใหญ่เลยใหญ่ซ้ำมาหน้าเลยพี่น้องใหญ่ไว้
อืม
น้องเมฆใหญ่ไว้อีหลี
ปีสองปีค่ะทันกันพี่น้องเอ้ย
โอ้ยผู้ชายมันเกินเลยล่ะข้าวเดียว
ทันกัน อืม อืมก่อนคำใดก็วับเอาวับเอาอยู่
อืมกิน บ่แม่นว่าอั่น
มากินข้าว เป็นน้ำเฮือนลุงเพชรนี่ข้าวแซ่บบ่หรืออะไรเมฆเอ้ย
<laughs>
ข้าวมันงามหลายเนาะข้าวประเทศไทยงามสวย
เออมันอีหลีเด้ร้านเราซื้อมานี่
อืม
แต่สิบ่แม่นข้าวใหม่หรือว่าข้าวเก่าบ่รู้
ข้าวเก่าได้นี่
ข้าวเก่าแม่นบ่ล่ะ
ข้าวเก่ายังส่ำนี่
ถ้าข้าวใหม่มันต้องขาวจั๊วะเนาะ
อืม
อืม
อันนี้ก็ยังขาวอยู่
ข้าวใหม่มันก็สิหอมเลยล่ะ
อืม
บ่เราก็ได้เราก็ได้กินข้าวใหม่ของเพิ่นอยู่เนาะ
มานั่งกินนี่ลูกให้พอเบิ่งอยู่นะพอเบิ่งคลิปนะมานี่มา
เพราะเมื่อคืนนี่พ่อมันก็ขยันเด้เมื่อคืนนี่เพิ่นคิดออกหยังมันมากินรอบดึก
อ่ะ ถึกจมพี่น้องเอ้ย
<laughs> เมื่อคืนมันมากินรอบดึกเมื่อคืนนี่กินมามีเพิ่นว่า
กะหน้าว่า ถึกจม ถึกเมียจมก็เลยจำ
มันก็สิคิดฮอดลูกฮอดเมียอยู่นั่นแหละนั่งกันจมกุ้มๆคิดฮอดเนาะ แต่คนเฮาเงินตราเนาะคนเนาะ
อืม
มันต้องไปหา
ต้องไปเลย
บ่ว่าแต่เฮาดอกผู้ใดคือกันในประเทศนี่นะ
บ่ไปก็บ่ได้
ผู้เขาเจ้าไปเมืองนอกต้องไปเป็นปีพุ่นเด้อแม่นบ่ล่ะสองปีจั่งได้มาพ้อกันเออ
อืม บ่ได้เลยแหละคันบ่ไป
ญ้อนเงินตัวเดียวล่ะเว้าตรงคนเฮา
เอฟซีก็ว่า แทนที่เมียจะอยู่บ้าน ผัวคอยบ่ก็บ่คือผัวผู้อื่นน่ะแหละพี่น้องเอ้ยว่าสิซาผัวไปผัวมันมันบ่คือกัน
คือกันนะแต่อ้ายก็บ่ได้มีไผไปมาคือกันนั่นล่ะ
อืมเอ้า ผู้อื่นเขาก็ตู้ขยันให้เมียอยู่เรือนอยู่ซ่าน
มะนาวมันมีฝีมือในการเฮ็ดงานก่อสร้างเขา เขาก็ต้องไปทางที่เขาถนัด
อืม เอ้า อ้ำ
เดี๋ยวกล้องมันหลุดเฟรมนะมาทางพี่มันบ่เห็นเพิ่นนะเออยับเข้ามาพี่
อ้ำ มาตั้งพี่ว่าพี่ มาพี่ มาพี่มาพี่
เออ
นั่งนี่ อืมอ้ำบัดนี้บ่อยากกินเล่นได้บัดนี้กินข้าวหลายเลย
โอ้บ่ได้กินเลยนะกินอีหลีเด้อนะพี่น้องกินหลายคำเลย
อืมอยากกินเล่นบ่อยากใส่ข้าวแล้ว
เออมันเอ อเพิ่นเริ่มอยากอิ่มหยังสินะ
อืมเลยอยากกินเล่นบัดนี้อยากกินดีดอกนะ
อืม อืมอ่ะก็เก้านาทีกว่าแล้วล่ะ
อยากจะ อยากกินแต่กับแล้ว
เออ เอาลูก
อยากกินแต่กับแล้ว
แบบว่าว่าเข้าหลายคำเลยเด้เห็นว่าอะไร
อืม เบิ่งอืม
อืม
ย่างโลดเลยพี่น้องคนนี้ เอาคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
ครับพี่น้องอ่าบ๊ายบายลูกเอา
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายแล้วบักละ
เดี๋ยวถ้าเพิ่นอยากเฮ็ดเด็กน้อยนะ
อืม
มาแน่คือกันน้องเอก คือกัน